วันนี้เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนวิธีการเตรียมอาหารทางสายให้อาหารสูตรปั่นผสมนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์และภาชนะก่อนนะคะภาชนะอุปกรณ์ หนึ่งก็คือมีต้องมีเตาแก๊สนะคะสำหรับใช้ต้มนะคะมีหม้อหม้ออาจจะเป็นหม้อมีด้ามจับหรือหม้อสองหูหิ้วก็ได้นะคะแล้วก็หม้อสำหรับที่จะใช้ลวกอุปกรณ์เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อนะคะต่อไปก็จะเป็นเครื่องปั่นผสมอาหาร ที่ใช้เวลาปั่นนะคะแล้วก็มีกระชอนสแตนเลสตาถี่ต้องใช้ตาถี่เพื่อเป็นการดักกากนะคะไม่ให้ไม่ให้หลุดเข้าไปเวลาที่เราปั่นแล้วเราเพื่อแยกกากทิ้งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นทัพพีทัพพีก็ใช้เป็นทัพพีตักสำหรับที่ตักข้าวนะคะ แล้วก็เป็นช้อนช้อนจะเป็นช้อน กินข้าวเรานะคะก็ช้อนชานะคะเราจะใช้อุปกรณ์ที่ง่ายๆที่เรามีใช้ในครัวเรือนเราอยู่แล้วนะคะ ไปก็จะเป็นถ้วยแก้วตวงสำหรับตวงปริมาตรแต่ละมื้อ สำหรับผู้ป่วยที่จะใช้ให้อาหารทางสายแต่ละมื้อนะคะ ก็จะเป็นกระบอกที่มีปริมาตรบอก ที่ให้มีปริมาตรบอกเพื่อที่จะรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ย ผู้ป่วยที่จะต้องใช้อาหารทางสายอาหารเนี่ยปริมาตรกี่ซีซีต่อวันนะคะ สามารถเก็บใส่ในตู้เย็นไว้ได้ใช้ในยี่สิบสี่ชั่วโมง ค่ะต่อไปก็จะเป็นส่วนผสมในอาหารปั่นผสมนะคะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวต้มน้ำแห้งนะคะซึ่งส่วนผสมแต่ละส่วนผสมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละรายนะคะก็จะมีการคำนวณว่าผู้ป่วยจะได้พลังงาน แล้วก็มีพลังงานต่อวันเท่าไหร่มีปริมาตรกี่ซีซีต่อวันต่อมื้อที่ให้อาหารนะคะก็จะมี ต่อไปก็จะเป็นผักผักอาจจะเป็นผักใบเขียวหรือจะเป็นพวกฟักทองแครอทได้นะคะไข่ไก่นะคะถ้าในสูตรของผู้ป่วยโดยทั่วไปจะใช้ไข่ไก่ทั้งฟองแต่แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเราจะใช้เฉพาะไข่ขาวโดยการแยกไข่แดงออกใช้เฉพาะไข่ขาวค่ะ เนื้อสัตว์จะใช้เป็นเนื้อไก่สับละเอียดนะคะไม่ติดหนังหรืออาจจะใช้เป็นตับไก่ได้สลับสัปดาห์ละหนึ่งครั้งหรือผู้ป่วยที่ไม่ทานไก่หรือผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์ก็อาจจะใช้เป็นเนื้อปลาหรือกุ้งแทนนะคะ ต่อไปน้ำตาลทรายนะคะ ในผู้ป่วยเบาหวานเราจะไม่ใช้น้ำตาลทรายในสูตรอาหารปั่นผสมนะคะ เกลือใช้เป็นเกลือไอโอดีนนะคะ น้ำมันพืช น้ำมันพืชที่เราใช้ของสูตรอาหารปั่นผสมของโรงพยาบาลเนี่ยเราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ หรือที่บ้านอาจจะใช้น้ำมันรำข้าวสลับกับน้ำมันถั่วเหลืองได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการลวกอุปกรณ์ภาชนะที่ใช้ในการเตรียมทำอาหารทางสายให้อาหารสูตรปั่นผสมนะคะ ก็จะเป็นการต้มน้ำในหม้อให้เดือดนะคะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ภาชนะที่เราจะใช้ในการเตรียมนะคะ ลงไปแช่ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ปิดฝา ขั้นตอนต่อไปก็คือการตวงส่วนผสมนะคะ มาต้มให้สุกนะคะ ก็จะมีการตวงข้าวต้มน้ำแห้งนะคะ ตามส่วนผสมที่เราได้แต่ละสูตรของของแต่ผู้ป่วยแต่ละรายนะคะ ข้าวต้มน้ำแห้ง ค่ะ ตวงผัก เนื้อไก่สับนะคะ ไข่ไก่ค่ะ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็น้ำมันรำข้าวค่ะ ค่ะ แล้วก็ เติมน้ำให้พอท่วมนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยเราอย่าเพิ่งเติมไปเยอะ เพราะว่าเวลาเราปั่นหมดหม้อเนี่ย ปริมาตรอาจจะเกิน ปริมาตรตามที่เราต้องการต่อวัน ซึ่งจะต้องทำให้เราทิ้งอาหารไปเฉยๆนะคะ คือถ้าปริมาตรเนี่ยยังไม่ครบ เราสามารถมาเติมตอนที่มันเป็นอาหารปั่นแล้วอาหารเหลวแล้วได้นะคะ ก็ต้ม เมื่อตวงส่วนผสมตามส่วนผสมที่เรากำหนดให้แล้วนะคะ ก็ต้มให้สุกใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ สังเกตว่าเนื้อไก่สุกผักสุกแล้วนะคะ ก็ทิ้งพักไว้ให้อุ่น นะคะ ต่อไปก็จะนำมาปั่นในเครื่องปั่นผสมอาหารให้ละเอียดนะคะ สีของอาหารที่ยังจะขึ้นอยู่กับสีของผักนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยจะเป็นสีเขียวเนี่ยผักที่ใช้จะเป็นผักกวางตุ้งหรือหรือผักตำลึงนะคะ แต่ถ้าเป็นฟักทองก็จะออกสีเหลือง ถ้าเป็นแครอทก็จะออกสีส้มนะคะ จับที่ฝาที่เข้ามามาเข้ามา ซึ่งในการปั่นปั่นผสมเนี่ยเราจะต้องดูว่าปั่นให้ละเอียดนะคะคือถ้าเราปั่นไม่ละเอียดเนี่ยเวลาเราไปกรองเนี่ยกากที่มันอาจจะยังมีกากหลงเหลืออยู่อาจจะหลุดเข้าไปจากกระชอนได้นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ไปอุดตามที่สายที่ให้อาหารของผู้ป่วยด้วย เมื่อปั่นอาหารจนละเอียดแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการกรอง เอากากทิ้งนะคะส่วนที่เป็นกากเราก็จะเอาทิ้งไปนะคะกรองโดยกรองผ่านกระชอนตาถี่ อาหารปั่นผสมเมื่อเราปั่นจนละเอียดแล้วนะคะมากรองโดยผ่านกระชอนตาถี่ส่วนที่เป็นกากทิ้งไปนะคะส่วนที่กรองได้นำมาบรรจุในกระบอกพลาสติกที่เราจะเก็บไว้นะคะโดยที่มีปริมาตรบอกนะคะ ดูว่าปริมาตรที่ปั่นได้จนในในหม้อที่เราเตรียมไว้นะคะปริมาตรที่ปั่นได้ ได้ปริมาตรเท่าไหร่ ทีนี้ก็ผู้ป่วยต้องการต่อหนึ่งวันปริมาตรเท่าไหร่นะคะสมมติว่าเราปั่นได้สี่ร้อยซีซีนะคะปริมาตรที่ผู้ป่วยต้องการต่อวันสมมติว่า หนึ่งพัน ซีซีต่อวัน เราต้องเติมน้ำต้มสุกหรือน้ำซุปนะคะถ้าเราไม่มีน้ำต้มถ้าไม่เราไม่มีน้ำซุปเราอาจจะใช้น้ำต้มสุกเติมเข้าไปอีกหกร้อยซีซีเพื่อให้ได้ปริมาตร หนึ่งพัน ซีซี เติมแล้วก็คน หนึ่งพัน คือปริมาตรที่ต้องการล่าสุดสุดท้ายก็คือ หนึ่งพัน ซีซีนะคะ โดยที่เรามองระดับต้อง ใต้ฟองนะคะ หนึ่งพัน ซีซี แล้วใช้ ทัพพีคน อาหารปั่นผสม หลังจากที่ผสมน้ำเข้าไปแล้วนะคะให้เข้ากัน สุดท้ายก็จะได้ปริมาตรอาหารทางสูตรปั่นผสมสำหรับผู้ป่วยในหนึ่งวันปริมาตร หนึ่งพัน ซีซี โดยที่เราจะต้องแบ่ง ให้ผู้ป่วยเป็นสี่มื้อนะคะมื้อละสองร้อยห้าสิบซีซีค่ะอาหารที่ได้ต่อวันนะคะ หนึ่งพัน ซีซี นี่สำหรับหนึ่งวันของผู้ป่วยนะคะแล้วเราก็แบ่ง โดยใช้ถ้วยแก้วตวงนะคะแบ่งให้ได้มื้อละสองร้อยห้าสิบซีซีเพื่อให้ผู้ป่วยตามเวลาที่ให้อาหารทางสายนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ให้อาหารผู้ป่วยค่ะตามเวลาที่ให้อาหารเราจะต้องแบ่ง สมมติว่าคนผู้ป่วยต้องการให้อาหารมื้อละ สองร้อยห้าสิบ ซีซี เราก็เทแบ่งในถ้วยบิ๊กเกอร์ ถ้วยแบ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ส่วนที่เหลืออีก สาม มื้อนะคะ เราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ โดยที่ไม่ได้เก็บในช่องช่องแช่แข็งนะคะ เก็บในช่อง แช่ธรรมดา แต่ว่าห้ามเก็บข้างฝาประตูตู้เย็น เพราะความเย็นอาจจะไม่ทั่วถึง ให้เก็บให้อาหารเนี่ยให้ใช้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ในการที่จะอุ่นอาหารให้ผู้ป่วยมื้อต่อไปคือมื้อที่สอง มื้อที่สาม มื้อที่สี่ วิธีอุ่นเราก็เทแบ่ง มาจากกระบอกตวงที่เราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ สมมติว่าผู้ป่วยต้องการ สองร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วก็แบ่งออกมา สองร้อยห้าสิบ ซีซี วิธีอุ่นคืออุ่นในหม้อ เอาน้ำร้อนใส่ในหม้อ แล้วก็เอาอาหารที่เราแบ่งออกมาในถ้วยตวงตั้งอุ่นเพื่อให้คลายความเย็น เราจะไม่อุ่นอาหารในไมโครเวฟหรือเตาไฟโดยตรง เพราะจะทำให้ปริมาตรอาหารเนี่ย หายไปจากเดิมหรือลดลงจากเดิมนะคะ ก็คือนำอาหารนำน้ำร้อนที่อยู่ในหม้อ เอาอาหารที่เราแบ่งใส่ถ้วยตวง ตั้งอุ่นให้คลายความเย็นนะคะ หลังจากที่เราออกนำออกมาจากตู้เย็นแล้ว ส่วนอาหารที่เหลือเราต้องเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพื่อมื้อต่อไปก็จะแบ่งมาให้อาหารผู้ป่วยตามเวลา โดยที่วิธีอุ่นก็ใช้ วิธีตั้งอุ่นในน้ำร้อนเพื่อคลายความเย็นแบบนี้ค่ะ